มาครับทุกคน สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้ำฝนดั้มซิ่งครับ มาครับ เอาเจดีไปเททรายกันครับ
ข้าหน่อยเด็กก่อน
ไหน
หน่อยหน่อย
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไรเขาลง
อันนี้ไปลงปูน
แรงอย่างขาดก่อน
เดี๋ยวหันเพื่อหาย
หมุนโชว์หมุนโชว์นะ โอ้ เออโจกลงสุดๆเลยฝน
ไปไหนอ่ะ
โอ้ย เทต่อช่างเหี่ยวแหละเทต่อกล่องกัน โอ้โอ้โอ้
โอ้คือรถคือเด้งดีแล้ว
วันนี้ <laughs> หงายหลังเลย
รถตรงไหนวะ
เจ้ากล้องหงายหลัง
นั่นนั่นตรงหัวเขาว่าแมนสวิกมันเป็นสวิก
นี่ปะ
ซื้อทรายนะครับวันนี้ซื้อทรายมาสองคิวครับ
ฮะ
ซื้อร้านวัสดุแถวเข้าหมู่บ้านครับ
แมนบอ
คิวละห้าร้อยบาทครับ ซื้อมาสองคิวหนึ่งพันบาท ก็น้ำฝนซื้อทราย รถดำก็เป็นของเสียบีครับจากเกษตรวิสัยมา มาพร้อมกันมาถึงพร้อมกัน แล้วก็ทำเป็นทำบุญเป็นปัจจัยด้วยฮะ มันมีสายไฟต้นเหรอ
ฮอนวะ
น่าจะมีควันดำเนาะยังงาม
ไปใช้ควันดำไปใช้ควันดำ
มีควันดำนี่เท่เลยอ่ะ
ดูสาวคนขับรถนะ ไว้จอดที่เดิม
หมุนกันนะฝน
มันยกไม่ได้
หมุนวิดบ่ฝน
ฮะ
หมุนวิดบ่
ดีป่ะ
ดิบดิบดิบ
รีบวะ
ใส่บ่
ดิบ ดิบโชว์เทอร์โบดิ
แค่นึงวะ
อืมหมุนหมุนอ้อมเนี่ย สิบล้อไปเลย ลูกน้องช่างเหี่ยว
คนนี้นะคะเป็นผู้รับมรดกจากช่างเหี่ยวนะคะ
เอาไปจอดมังเก้าเพราะว่าสิบล้อเป็น นี่ ลูกศิษย์ช่างเหี่ยวครับผม น้ำฝนลั่นทุ่ง
นักคนบรรลัยยนต์
น้ำฝนลั่นทุ่งเชิบเชิบ
ตำรวจจะไล่จับพ่อ ท่านไหนพัน
ไม่หันหลังจะพูด
นี่ละจอดนี่
โอเคค่ะเดี๋ยวเรา
ฟ้าถ่ายบอล็อกเหรอ
เออ
ฟ้าถ่ายบอล็อก
จังล็อกไหม
ขึ้นขึ้นดำล็อกดิเราจะไปเบิ่งให้ ขึ้นดำดูดิ มันฝาท้ายไม่ล็อกนะ พ่อพ่อ ลงลงลง ล็อกอยู่ มันหลวมครับ โอเค เมื่อกี้มันหลวม โอเคครับ มา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ นี่เนี่ยเดี๋ยวพามาชมครับ ฮิโน่วิกเตอร์ครับ มาชมวิกเตอร์กัน สวัสดีครับพามาชมวิกเตอร์กันครับ ฮิโน่ วิกเตอร์ห้าร้อยครับ จะเทตอนไหนเอ่ย โอ้ สวยสวย แต่งรอเลยครับ สไตล์ไฟ สี่ชั้นฮะแล้วก็ป้ายเป็นห้าชั้น มีกระเช้าเลส ชุดขอบเลสครับ
นะ รออะไร รออะไร ฮะ เห็นก็ใส่ เห็น
หินน่าจะแยกครับ อืมไม่รู้ว่าที่ตรงไหน อันนี้เอาหินมานะครับ เสียงโคตรลั่นเลย แสบจัด <laughs> โอ้
เสียงเพราะมากเลย
<laughs> แสบหู อ้าว
ทางไม่ให้อะ ทางไม่ให้
<laughs>
ทางไม่ให้อะ
สับวิ่งเลย
โอ้ซับวิ่งปับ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 ไปเลยครับ
โคตรแรง แรงจัดเลยฮะ ปิดแต่ทางไม่ให้ โอ้โหสวยมากครับคันนี้ ทีเด็ดอู่รัตดาครับ เสียดังมาเอง โนเมกานะครับ แปลงหน้าโดมิเตอร์ เอ้า คนก็สีขาว น่าจะถึกแดด <laughs> โอ้โห วิบวับเลยฮะ คันนี้ต่อใหม่เลยครับเนี่ย อย่างสวยเลย ครับดูทรงครับ เป็นตอนเดียวครับ โดมิเตอร์ ตัวดำก็จะครอบเลสนะครับ ตัดเลสครอบขอบหมดเลย เงาวับเลยฮะ เนี่ย ส่องกระจกได้เลยครับ เสียงโบนี่บีดหวานเลยฮะ บีดหวานเลยครับ โอเคครับ อ่ะก็น่าจะหมดแล้วนะครับขบวนเท
หมดแล้วป๋า
หมดแล้ว เราจะเอาไงต่อ
คุณซ้อกำลังขึ้นอยู่ เฮ้ยพี่ตีแหมแล้วพี่ตี เดี๋ยวจะได้กลับก่อนดิ หมดแล้วล่ะหมดแล้วหมดแล้วปะ
เป็นหยังมันบ่เห็นอะไรนั่นขี้ตาแล้วนี่
ปะปะปะ
หมอศูนย์จุดห้า โอ้ไก่อยู่ไปไหนต่อเราจะไปไหนต่อ
ไปดัน
ส่วนไปทันใจ <laughs> ลง
เป็นอย่างนอกคือเดาแยกๆนอกแบบนี้เนาะ
ลงเบียร์ ไอ้ลงเบียร์วะ ไอ้ดันแนวไหนดันแนวไหน ดัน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  หัวดันแนวไหนแบบนี้ นี่นี่นี่
ไปดันเนี่ย
เออ นวดนวด หัวหน้าครอบเพิ่นก็หายแล้ววะ พวนท่าอะไร นี่ตบตบ ก้มแล้วแทงก้มแล้วแทง ไปไปไปฟังเสียงซ้อมัน กำลังบรรเลงแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ